นี่ก็มาถึง นาถกรณธรรมธรรมที่เป็นที่พึ่ง ข้อที่9นะครับ ข้อที่9เรียกว่าธรรมกามตา แปลว่าความใคร่ในธรรม ความใคร่ในธรรมความพอใจในธรรม พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าคนจะเสื่อมหรือจะเจริญก็รู้ได้ง่าย คือว่าคนชังธรรม เป็นผู้เสื่อมคนรักธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมกาโมภวังโหติคนชอบธรรมรักธรรมเป็นผู้เจริญ ธรรมเดชสีปราภโวคนชังธรรม เกลียดธรรมเป็นผู้เสื่อม การรักธรรมหรือพอใจในธรรมนี้นะครับ พอจะขยายความว่ารักในการศึกษาธรรม และก็รักในการปฏิบัติธรรม พระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นมีมาก แต่ว่าเราไม่ต้องศึกษาทั้งหมดก็ได้ หากว่ามีเวลาน้อย ก็ศึกษาเฉพาะ ส่วนที่จำเป็น ที่จะอำนวยประโยชน์ในการปฏิบัติ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข แล้วก็พ้นทุกข์ ไม่ต้องศึกษาธรรมะส่วนเกินก็ได้ ธรรมะส่วนเกินมันเยอะแยะ มันละเอียดทียิบเกินไปเหมือนกับผ่าเส้นผม เอาเส้นผมมาผ่าผ่าแล้วผ่าอีก ถ้าไม่รู้จะผ่าไปทำไม ไม่ต้องศึกษาธรรมะส่วนเกินก็ได้ เอาแต่สิ่งที่ว่าจะเอาไปใช้ได้ไปปฏิบัติได้ ทันที ส่วนการปฏิบัติก็เพียง3อย่าง ก็คือศีลสมาธิและปัญญา หรือว่าจะรักษาจิตเพียงอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ต้องมีศีลสมาธิและปัญญานั่นเองเป็นเครื่องรักษา บางคนก็เห็นว่าการ มีธรรม เป็นเหตุขัดขวางการประกอบอาชีพ ทำให้ไม่คล่องตัว คนที่คิดอย่างนี้นะครับก็มีแต่คนที่คิดจะประกอบมิจฉาชีพ ซึ่งเห็นว่าสุจริตธรรมเป็นข้าศึกต่ออาชีพของตน คราวนี้ก็ส่วนคนดี ก็ย่อมจะมองเห็นธรรมเป็นส่วนสนับสนุนการประกอบอาชีพของตน เขาจึงรักธรรมแล้วพอใจในธรรม แล้วก็ธรรมย่อมจะรักษาเขา ในส่วนคนที่ชังธรรม ธรรมก็ไม่รักษา ที่นี่ ผู้ที่ธรรมไม่รักษาแล้ว อะไรก็ไม่สามารถที่จะคุ้มครองได้ ก็จะตกอยู่ ในทางลำบาก ตกไปสู่ที่ต่ำอย่างแน่นอนเพราะว่าพระธรรมย่อม คุ้มครองผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในทางที่ต่ำ เพราะผู้ไม่รักษาธรรมไม่มีธรรมก็จะต้องตกไปในทางที่ต่ำ โดยปริยายหนึ่ง ธรรมนั้นเป็นกฎของธรรมชาติ ที่ทรงตัวอยู่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าทรงค้นพบทรงนำมาเปิดเผย แสดงแก่คนทั้งหลาย ทำนองเดียวกับที่นักวิทยาศาสตร์สมัยปัจจุบันได้ค้นพบกฎธรรมชาติทางรูปธรรม คนประพฤติผิดธรรมก็คือผิดกฎแห่งธรรมชาติ โดยปริยายหนึ่ง สิ่งที่ลงโทษเขาก็คือว่าธรรมชาตินั่นเอง คนที่ประพฤติถูกธรรม สิ่งที่จะให้รางวัลเขาก็คือธรรมนั่นเอง ไม่ใช่สิ่งอื่นถึงจะมีคนมาลงโทษ แต่ก็ไม่เท่ากับ ธรรมลง อาธรรมลงขอโทษธรรมชาติลงโทษ ธรรมชาติฝ่ายที่ไม่ดีมันลงโทษถ้าจะมีคนให้รางวัลก็ไม่เท่ากับ ธรรมชาติฝ่ายดีให้รางวัล ถ้าเผื่อพูดให้ตรงวันนี้ก็คือว่า ก็คือการกระทำของเขานั่นเอง ย้อนกลับมาให้ผลดีหรือผลร้ายแก่ผู้กระทำ ไม่มีใครสามารถหนีกฎอันนี้ได้หรอกครับ ธรรมจึงเป็นสิ่งที่มีอำนาจที่สุด ทำนองเดียวกับพระเจ้าของฝรั่งและของพระพรหมของฮินดู และของพราหมณ์ แม้พระพุทธเจ้าเองก็ทรง เคารพธรรม ทั้งที่พระองค์เป็นผู้ตรัสรู้ธรรม แล้วก็ยังต้องทรงเคารพธรรมให้เกียรติแก่ธรรม เพราะว่าธรรมเป็นสิ่งสูงสุดเป็นสิ่งจรรโลงโลก แล้วก็ช่วยให้คนทุกคนอยู่ได้อย่างสันติ ถ้าพวกเขาชวนกันประพฤติธรรม พระพุทธเจ้าทรงเน้น ไว้ในอัคคัญญสูตร ว่าธัมโมหิเสฏโฐวาเสฏฐาชเนตัสมิ ทิเถเจวะธัมเมอภิสัมปรายัญจะ ดูก่อนว่าเศรษฐะและภารทวาชะ ธรรมนั่นแหละ ประเสริฐที่สุดในหมู่ชน ทั้งในบัดนี้และในภายหน้า ความยุ่งยากทั้งหลายที่เกิดขึ้นแก่โลกนั้น เนื่องจาก คนได้ประพฤติผิดธรรม ทั้งนั้น ความดีงามทั้งหลายที่สถิตอยู่ในดวงจิตของมนุษย์ ก็สืบเนื่องมาจากธรรม ก็มีธรรมเป็นเหตุเป็นแดนเกิด ถ้าปราศจากธรรมเสียแล้ว ดวงจิตก็จะกลายเป็นสภาพที่โสมม มนุษย์ที่ไร้ธรรม น่ารังเกียจกว่าสัตว์ทุกประเภท เพราะว่าสามารถจะทำชั่วได้มากกว่าเยอะแยะ เพราะว่ามีมันสมอง มากกว่าที่จะทำความชั่วได้มากกว่า แต่ถ้าเขามีธรรมเขาก็จะมีมันสมองที่จะทำความดีได้มากกว่า คนจะรักธรรม ก็ต้องเห็นคุณค่าของธรรม จะเห็นคุณค่าของธรรมก็ต้องศึกษาและปฏิบัติธรรม เหมือนคนจะรักหนังสือนะครับ ก็ต้องอ่านหนังสือออกและเข้าใจ แล้วก็ได้รสของหนังสือ รู้สึกว่าหนังสือทำให้เรา พัฒนาได้ดีขึ้น รู้สึกว่าได้รับประโยชน์จากหนังสือ นั้นๆแล้วก็รักหนังสือ คนที่จะรักศาสนาเขาก็ต้อง ศึกษาศาสนาเข้าใจศาสนา รู้จักคุณค่าของศาสนา แล้วก็รู้สึกว่าศาสนานั้นได้มามีบทบาทเป็นประโยชน์แก่ชีวิต ของเขาอย่างแท้จริง เขาจึงจะรักศาสนา แต่ฉะนั้นเขาไม่รักหรอกเขาก็ทำไปอย่างนั้นนะ ทำไปตามประเพณีแต่ว่าไม่ใช่ด้วยจิตใจ เมื่อได้เข้าใจและรักธรรม ธรรมก็จะมา แนบสนิทอยู่กับจิตใจ หรือว่าจิตใจแนบสนิทอยู่กับธรรม แล้วอธรรม คือสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมก็จะค่อยๆถอยห่างออกไป อาธรรมก็จะสิ้นสูญไป เพราะสภาพอันตรงกันข้ามทั้งสองนี้ ไม่สามารถจะอยู่รวมกันได้ คือว่าไม่มีเลยที่ว่า ส่วนหนึ่งของจิตเป็นอธรรม แล้วก็ส่วนหนึ่งของจิตเป็นธรรม ถ้ามีอาธรรมครองอยู่ธรรมก็ไม่อาจจะเข้าไปได้ แต่ถ้ามีธรรมครองอยู่อาธรรมก็ไม่อาจที่จะเข้าไปได้ เพราะฉะนั้น ถ้า อย่างใดอย่างหนึ่งยึดครองดวงจิตอยู่อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้โอกาส เพราะฉะนั้นจึง ควรจะเลือก ให้ธรรมครองใจอยู่เสมอ เพื่ออาธรรมจะเข้ามาไม่ได้การรักธรรมและประพฤติธรรม นั่นเป็นความสุขสูงสุดของชีวิต เป็นความสุขที่ไม่เจือด้วยโทษ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึง ได้ตรัสเอา ธรรมกามตา ได้ตรัสว่าธรรมกามตาความเป็นผู้ใคร่ในธรรมรักธรรมชอบธรรม น้อมไปในธรรม เป็นธรรมที่สามารถจะทำที่พึ่งได้อย่างหนึ่ง ใน10 อย่างนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเวลาหมดแล้วครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ ขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีความเจริญ พึงมีแด่ท่านผู้ประทำรายการ และท่านผู้ฟังโดยทั่วกัน สวัสดีครับ